ธยา หลังจากทราบข่าวว่าพาราดอนนั้นเสียชีวิต นางก็เสียอกเสียใจครับท่านผู้ชมที่เคารพ
ทำไมต้องเกิดเรื่องแบบนี้ กับเจ้าพี่พาราดอน
มาแล้วครับ มาถึงก็ไม่ทักไม่ถามเลยครับท่านผู้ชมที่เคารพ นี่เฮ้ยป๊อ
พี่นางสุโรชินี
ได้
ที่พี่นางทำแบบนี้ หมายความว่ายังไงเพคะ
จะหมายความว่ายังไงล่ะรูปร่างหน้าตาก็ดีทำไมผัวตายปุ๊บยังไม่ทันไร ก็จะเอาน้องทับผัวปั๊บอย่างนั้นเหรอ
พี่นางคงเข้าใจผิดแล้ว ที่หม่อมฉันต้องตกอยู่ในสภาพแบบนี้ หม่อมฉันไม่เคยต้องการ แล้วก็ไม่เต็มใจเลยแม้แต่น้อย แต่เป็นเพราะคำสั่งของเสด็จพ่อ
ทำไม
ที่หม่อมฉันขัดไม่ได้
ขัดไม่ได้หรอกนันยา เอาไปนว่าฉันจะไม่พูดอะไรมากนะ เสด็จพี่กฤษดาฉันขอคืน
หากแม้ว่าเสด็จพี่ อยากจะได้คืนแล้วก็ พี่นางต้องไปทูลขอเสด็จพ่อเองไปค่ะ
ขอเสด็จพ่อเลยนันยา
เอาละครับนี่ครับเฮ้ย ครับเป็นเวลาเดียวกันที่ราชบุตรกฤษดา
เฮ้ย สิโรชินี
ออกมาเห็นเหตุการณ์แล้วครับเฮ้ยเก่งนักเหรอ ป๊อ ครับ เขาเรียกเอาของเก่าโชว์ของใหม่ครับ
เฮ้ยหยุด อยู่เฉย นันยา มันเกิดเรื่องอะไรขึ้น ไหนก็บอกพี่มาสิ
เสด็จพี่ไปคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องของครอบครัวหม่อมฉันไม่อยากให้คนอื่นมาเกี่ยวข้อง เสด็จพี่จำไว้นะเพคะ ว่าเรื่องนี้ขอให้เกิดขึ้นเป็นครั้งสุดท้ายหากแม้ว่ามีครั้งต่อไปหม่อมฉันไม่ยอมเป็นเด็ดขาด
นันทยาเดี๋ยว
ทำไมเนี่ยพี่ยาแกไม่ทำไมไม่ยอมเขามีทีไรไม่ยอมอีหน้าด้านอีเมียน้อยอีเหี้ยขวานทำไมนิสัยยานิสัย
เฮ้ยหยุด สิโรชินี ฉันเคยบอกเธอใช่ไหม ถ้าไม่มีธุระ อย่ามาตำหนักนี้ แล้วเธอมาทำไม
ท้าของฉันเหรอพี่คะ
ใช่
ว่าฉันมาทำไม ที่เมื่อก่อน จะเข้าไปเอาที่เนี่ย ใครหน้าไหนไม่กล้าว่ามั่ง และที่บอกฉันมาที่เนี่ย
พระองค์ทรงบดินทร์ครับ
บอกฉันจะมาทวงสิความเป็นเมีย และความเป็นแม่ของลูกในท้องไง
ทวงสิทธิ์ความเป็นเมียอย่างนั้นเหรอ เป็นแม่ของลูกอย่างนั้นเหรอ เธอน่ะมันเห็นแก่ตัว เธอไม่เคยรู้อะไรเลย เธอมาที่นี่มีแต่จะสร้างปัญหาให้กับฉัน ฉันทำทุกวันนี้ทุกอย่างลงไป ก็ทำเพื่อเธอ เพื่อลูกในท้อง บอกว่าให้รอเวลา อย่ามาสร้างปัญหาที่นี่ ที่พี่พูดไปทุกอย่างนั่นคือความจริง เธอเคยรู้เลยบ้างหรือเปล่า เสด็จพี่พระนอนที่ตาย ก็เป็นเพราะว่าฉันฆ่าตาย เพราะว่าอนาคตในภายภาคหน้า
ผมจะพูดลา
ฉันจะได้เป็นใหญ่ ซิโรชินี่
แล้วนางสโรชินีหนีไปแล้วครับไอ้กฤษณะ
จะไปไหนกลับมาก่อน เดี๋ยว
รู้ความจริงครับ ว่าพลดอนเสียชีวิต เพราะเจ้ากฤษดาผู้นี้ พระองค์จะทำอย่างไรครับ
ซิโรชินี
พระบิดาแอบฟังรู้เรื่องเบื้องหลัง ทั้งหมด ว่ากฤษณา โอรส มึงทรยศ ร้อนเล่ง ไม่นึกเลย ว่าสายเลือด มึงจะ มาเชื่อจะเลง กฤษณา มึงฆ่าพี่มึงได้ยังไง
เมื่อพระบิดารู้เรื่องจะโกรธเคืองก็ช่าง ลูกอยากเป็นใหญ่อย่างใครเขามา จึงต้องหาทางมาเบ่ง ก็เพราะความโลภมันขึ้นสมอง จึงทำให้น้องฆ่าพี่ เมื่อพระบิดา ไม่ดี ตัวลูกนี้ ก็จะเด็ก จะปฏิวัติ กันเสียใหม่ แล้วขึ้นเป็นใหญ่เสียเอง
กฤษณา เจ้าอยากเป็นใหญ่ ได้เลย แต่มึง ต้องฆ่ากูให้ตายไปก่อน
บิดา
ถึงมึงจะได้ไหม
กระหม่อมฉันไม่สู้พระบิดาหรอก
ที่มึงจับเราก็
กระหม่อมฉันไม่สู้หรอก
ไม่สู้ ไม่สู้กูใช่ไหมไอ้กฤษณา
เอาละครับท่านผู้ชมที่เคารพ
บิดา
ส่วนทางด้านราชครู เห็นว่าเป็นเรื่องของพ่อลูกก็ไม่อยากข้องเกี่ยว แต่เขาเป็นผู้จงรักภักดีต่อราชบุตรกฤษดา ก็ต้อง ติดตามไปดูเหตุการณ์ใกล้ๆนะครับนี่ไม่อยากให้เรื่องมันรุนแรงไปยิ่งกว่านี้ครับอ้าว เอ๊ะ
ฆ่ากูแม่ มึงฆ่ากู
เฮ้ย จ้วงแทงไปที่ทรวงอกของพระองค์ทรงบดินทร์ครับ ด้วยความจงรักภักดีนะครับต่อกฤษดา ชมบทบาทการแสดงจากดอกดินน้องเอสพงษ์พัฒน์กันต่อครับพี่น้อง
ไอ้ ถูกลูกชาย
ไปเถอะแล้วเจ้าค่ะ
ร้ายแรง แทงข้างหลัง เลือดไหลหลัง ลมลง เลือดสม ร่าง ลมหายใจ ขาดข้อง ร้องครวญคราง ทอดร่างสุดอะไร เลือดไหล ริน หมดหนทาง แก้ไข พระไทยเต้น คนเหลือเด่นทำได้ ไอ้ใจ หิน
พระบิดา
มึงฆ่าพ่อ ทำได้ใจทมิน
กระหม่อมฉันไม่ได้ทำ
ก่อนจะสิ้น ขอสาบสั่ง ฟังให้ ดี
กระหม่อมฉันไม่ได้เป็นคนฆ่าพระบิดา
บัลลังก์นี้กูอยู่ กูไม่ให้
พระบิดา
ถึงกูตาย กลายจาก เป็นซาก ผี
กระหม่อมฉันไม่ได้เป็นคนฆ่าพระบิดา
บัลลังก์กู คู่องค์
โอ้
ทรงบดี วิญญาณ จะเฝ้าที่ ไม่หนี ไป จะขอเป็น ผีหลวง ห่วงบัลลังก์
พระบิดาได้โปรด อย่าทำแบบนี้
ให้ว่าใคร ก็อย่าหวัง มานั่งได้
พระบิดา
สั่งเสร็จสาบสั่งเอ่ยสมดังใจ ถอนหรือไทยถอดร่าง ลงกลาง
หม่อมฉันไม่ได้เป็นคนฆ่าพระบิดาจริงๆนะ
จำไว้ บัลลังก์
ถ้ากูไม่อนุญาต ใครก็นั่งไม่ได้
มันแต่มึง ก็นั่งไม่ได้
และแล้วดวงวิญญาณของพระองค์ทรงบดินทร์ ก็หลุดลอยออกจากร่างครับไปสิงสถิตอยู่ใกล้บ่อดินของเสี่ยรุ่งนี่ครับ แต่ไม่ได้ตายเลยครับพี่น้องเดี๋ยวใจฟื้น ถ้าตายเลยไม่ได้หรอกครับเดี๋ยวเปรียบลิเกคนอื่น เอาแล้วครับกฤษดาครับ หันมาลงโทษ ราชครู แล้วไหวดาวชีวิต แต่แล้วพระองค์ก็ต้องหยุดยั้ง เหมือนคิดอะไรได้บางอย่างครับนี่ถ้ารถติดจะได้อาศัยนี่ช่วยดัน
ไอ้ราชครู ถ้ากูไม่คิดสักนิด ว่ามึงเป็นคนช่วยชีวิตกู ดาบเล่มนี้ กูตัดหัวมึงไปแล้ว
ก็เอาเลยสิคุณเจ้าค่ะ ถ้าหากเก้าโมงใช้ราชครูคนนี้ มันสิ้นแล้วซึ่งประโยชน์ ดาบเล่มนี้ ก็มาเอาชีวิตของเก้าโมงฉันไปเลย แต่ขอเดชะ ถ้าหากว่าเก้าโมงฉันไม่ตัดสินใจทำเช่นนี้ออกไป ศพที่จะนอนอยู่ตรงนั้น ไม่ใช่ศพของพระองค์หรอกนะ
ราชครู ขอโทษ
ไม่ต้องเลย
เนี่ย ขอโทษแล้วก็จะเล่นตัวดิกูง้อไม่เป็นนะ ราชครู ข้าพเจ้าลืมตัว แล้วขอโทษจริงๆมีเพียงราชครูเท่านั้นที่คอยช่วยเหลือข้ามาตลอด ไหนๆก็ช่วยมาถึงขนาดนี้แล้ว ขออีกอย่าง นำพระศพของเสด็จพ่อ ขึ้นสู่หอธรรมสังเวช รอการประชุมเพลิงจากเรา และปกปิดเรื่องนี้เป็นความลับด้วย
พระเจ้าค่ะ
ก็ดีอย่างเงี้ยไม่รักได้ไงล่ะ ใช้อะไรก็ทำ น่ารัก
ทีกูงอนแล้วไม่ง้อกู กูไม่สวยมีคนนั้นเนี่ย
นี่ครับ ประคองไว้ที นี่ครับเดี๋ยวฟื้นครับ อ๋อดอกดินรับรางวัลก่อนครับเผื่อไม่ฟื้นอ้าวไม่ใช่โทษเลยหนูว่าไม่ใช่ไม่ใช่ ขอโทษด้วยครับขอโทษด้วย
นี่ขนาดตายไปแล้วนะ ยังหวงไม่ให้นั่งบัลลังก์เลย ไม่รู้จะรักอะไรกันนักกันหนาอีกพวกพระเอกเนี่ย ราชครู ดูคนดูที่นี่เขามองเนี่ยในกลุ่มหน้าเนี่ยมองแปลกๆไม่เป็นไร ตอนนี้ฉันในกฤษดายังเป็นกฤษดาธรรมดาอยู่ แต่อีกไม่กี่วินาทีข้างหน้า เตรียมทำความเคารพกษัตริย์องค์ใหม่ได้เลย
เมื่อสิ้นบุญ องค์พระบิดาทรงบดินทร์ ก็จะตั้งตัวเองเป็นจอมประมุขครับนี่
เชิญเสด็จเลยพระเจ้าค่ะ แม่ ฝนตกในลำนิ้วอ่อนดีเหลือเกิน
ชมการไล่รำจากพระเอกที่ชอบตกเป็นข่าว
ปิดไมค์เลย
พระเอกน้องเอสอเนกลาภ ศิลปินผู้มากด้วยความสามารถครับ จะเป็นการรำการร้อง ทุกสิ่งทุกอย่างครับ อันดับหนึ่งในทีมงาน ดูจากสายตาแล้วเขาเป็นชอบครับ เป๊ะ
ในขณะที่กฤษดากำลังจะก้าวขึ้นบัลลังก์เหมือนมีเงาของใครคนหนึ่งครับมาถีบให้พระองค์ได้ตกลงไปเลย โอ้โห ไอ้กฤษดา บัลลังก์แห่งนี้ ถ้าหากว่ากูไม่อนุญาต มึงก็นั่งไม่ได้
เฮ้ย
ไอ้ราชครูก็นั่งไม่ได้จงจำเอาไว้
พระบิดา โอ้โห อะไรวะเกลียดกูทั้งผีเลยเหรอ
โอ้นี่เพิ่งตายเฮี้ยนขนาดนี้เลย
ไอ้เจ้าครู
พระเจ้าค่ะ
ไม่เป็นไร บัลลังก์นี้นั่งไม่ได้ไม่เป็นไร วิญญาณพระองค์อยู่ที่ไหนรับรู้เลยว่า ไอ้กฤษดาเนี่ยจะสร้างบัลลังก์ซ้อนบัลลังก์ ปราสาทซ้อนขึ้นกับปราสาท แล้วขึ้นว่าขานการแผ่นดินแทน อย่าว่าแต่ผีเลยที่ห้ามอ่ะเนี่ยขนาดที่คนนี้กูยังมาเล่นได้มึงคิดดู แล้วใครจะห้ามกูได้
ที่โคนก็เอาไม่อยู่ใช่ไหม
กูเดินจากบ้านนู้น
ไปแล้วครับองค์กฤษดาวันนี้พบกันแน่ ทั้งคืนครับน้องเอส
มึงด้วย